วันนี้เข้าป่าอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าลึกนะคะ ก็มาเก็บผักติ้วนะคะ แล้วก็ค่ะ นี่ผักติ้ว เก็บผักติ้วนะคะ แล้วก็จะให้ดูผักติ้วของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ยอดผักติ้วสวยๆ ของเรานะคะ แล้วก็เก็บนะคะ นี่ ยอดกำลังพอดีใส่แกงเห็ด หรือว่าไปรับประทานเป็นผักเคียงกับลาบนะคะ ลาบหมูลาบเนื้อประมาณนั้น ลาบปลา ลาบไก่ ลาบไก่บ้านนะคะ หรือว่าหลายๆ อย่าง รับประทานกับเมี่ยงสดก็ได้ นี่ ยอดสวยๆ นะคะ แต่เราก็ไม่ได้เก็บเยอะนะคะ เราเก็บแค่พอกิน แล้วก็มาชมบรรยากาศ มีกระบือด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้หน้าฝนเขาก็จะเลี้ยงกันที่ป่าที่ทุ่ง ที่ท้ายหมู่บ้านนะคะ ที่ทุ่งนา ไปเลี้ยงไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีการทำการเกษตรปลูกข้าวนะคะ ก็จะเลี้ยงอยู่ในท้ายหมู่บ้าน ก็จะเป็นป่าลูกพริกพวนนะคะ แต่ยังไม่เป็น ยังไม่มี ยังไม่ติดผลนะคะ ยังไม่ใช่หน้าของเขาเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าที่เราเก็บเห็ดนะคะ ก็มีทางด้านนู้นก็จะมีชาวบ้านหาฟืนนะคะ โน่นทางนู้นนะคะ เราก็หาเก็บผักติ้ว แต่เราไม่ไปไกล จอดรถไว้ตรงถนนนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำที่กระบือเขาใช้เล่น ใช้อาบใช้เล่นนะคะ ก็จะมีคนตัดฟืน เป็นชาวบ้านเพื่อนบ้านใกล้ๆ กันนะคะ แล้วก็อุ้ยนี่เลยค่ะ เข้ามาก็เจอเห็ดด้วย เจอเห็ด เจอเห็ดด้วย นี่ ดอกสวยๆ เก็บเห็ด เก็บเห็ดจ้า หาเก็บผักติ้ว เก็บผักติ้ว ปวกพานดอกใหญ่ๆ สวยๆ นะคะ ดอกสวยๆ เลยนี่นะคะ ดอกสวยๆ เด้งๆ เลยนะคะ ดอกใหญ่มากๆ เลยจ้า เห็ดปวกพานนะคะ สวยๆ เลยจ้า สวยๆ เลยนะคะ เห็ดปวกพานนะคะ เอาไปทำน้ำพริกไปตำป่นนะคะ